บูชาภาพหลวงพ่อดำวัดตุยงมานะสองชิ้นนะ เป็นกรอบวิทยาศาสตร์กับกรอบ นี่เดี๋ยวเรามาแกะนะอ่านี่นะ น้องก็ส่งไปรษณีย์มา ติดกันแตกมาด้วย โอเค โอ้ อัดมาอย่างดีเลยนะเนี่ย พอดีว่าตอนแรกเช่าเขาชิ้นเดียวแล้วก็เห็นมีชิ้นหนึ่งก็เลย ขอเพิ่มมาเลยจะได้มารอบเดียวนะเออแต่เขาก็พันคำว่ากันแตกมาดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นนะว่าแบบเป็นยังไงบ้าง ดูเล็กกัน อันนี้มันไม่เป็นกระจกก็ค่อยชั่วหน่อย เนี่ยครับ อ่าตั้งโชว์ได้เลย โอเคหนึ่งชิ้น ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นกระจกนะรู้สึก ใหญ่กว่าด้วย โอเค ตัดนี่เลย เห็นแวบนึงละ โอเค กระจกไม่แตก ชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็ก สองชิ้นขอบคุณมากครับ สวัสดีที่บ้านสลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อน ภาพหลวงพ่อดำสองภาพนะ น่าบูชามากครับพ่อดำวัดตุยงนะ สวัสดีครับแท้ทันแล้วก็หลวงปู่เสกให้ด้วยนะ สวัสดีครับ